สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกาก้านะคะ เราจะมาสอนวิธีเติมเงินในแอปเป๋าตังนะคะ โดยใช้แอปของธนาคารออมสินนะคะ ทุกคนคงเจอปัญหาในการเติมตังเข้าไปในกระเป๋าไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเติมตังเข้าไปง่าย ๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันเลยนะคะ วิธีง่าย ๆเลยนะคะ เรากดเข้าไปในแอปเป๋าตังเลยนะคะ กดเข้าไปแอปเป๋าตัง ใส่พิน6ตัวนะคะ รหัส6ตัวของหน้ากระเป๋าตังนะคะ ขออภัยค่ะ พินไม่ถูกต้อง เอาใหม่นะคะ เรียบร้อย เราเข้ามาแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ หน้ากระเป๋าตังค์กดไปที่ G-Wallet เลยค่ะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่107 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเติมตังเข้าไป กดเติมเงินเข้า G-Wallet โดยกดเครื่องหมายบวกตรงสีเขียวนี้เลยค่ะ เราจะเข้ามาที่แอปธนาคารออมสินนะคะ กดไปที่ออมสินเลยค่ะ เข้าแอป MyMo ออมสินนะคะ มาถึงหน้านี้แล้วค่ะ จะเจอรหัส 15 หลักของแอปเป๋าตังนะคะ ทำการคัดลอกเลยค่ะ กดไปที่คัดลอก เจอเครื่องหมายถูกว่าเราได้คัดลอกสำเร็จแล้ว เลื่อนมาด้านล่างเลยนะคะ เปิดแอปออมสินค่ะ เพื่อเติมเงินค่ะ ตอนนี้เราจะเข้ามาในแอปของธนาคารแล้วนะคะ ใส่รหัสธนาคารค่ะ เข้ามาได้แล้วนะคะ หน้าออมสินนะคะ กดไปที่ด้านบนของโทรศัพท์เลยค่ะ จะมีขีด3ขีด เราก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ เข้ามานี้แล้วนะคะ กดมาด้านล่างเลยค่ะ เลื่อนมาด้านหน้าด้านล่างเลยนะคะ บัญชีของฉันไม่เอาเลยอด กดมาที่เติมเงินเลยค่ะ เติมเงิน แล้วก็กดอีกทีเลยนะคะ ว่าเติมเงิน อันนี้จะขึ้นว่าเติมเงินพร้อมเพย์เรากดไปที่เติมเงินพร้อมเพย์เลยค่ะ กดไปที่เติมเงินพร้อมเพย์มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ จะมีหมายเลข15หลักที่เราคัดลอกมานะคะ เราวางเลยค่ะ กดวางเลยค่ะ จะมีคำว่าวางอักษรวางกดเลยค่ะ หมายเลข15หลักของกระเป๋าตังค์ได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว ค่ะ ตอนนี้เรากดไปที่เราจะเติมไป 20 บาทนะคะ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายโอนเลยค่ะ เนี่ยลูกศรชี้สวนทางกันกดเลยค่ะ โอนตัง ตอนนี้เขาให้เลือกบัญชีนะคะ เราก็เลือกบัญชีเลยค่ะ เราใช้บัญชีไหนโอน ก็ใช้บัญชีนี้โอนมา 20 บาท เลื่อนเพื่อส่ง ตอนนี้ต่อเลยค่ะ แปว <laughs> อ้าว ยืนยันการทำรายการนะคะ จากบัญชีนี้ไปสู่การเติมตัง ในกระเป๋าของเรานะคะ ยืนยันการส่งเลยค่ะทำรายการสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูในกระเป๋าตังของเรานะคะ ว่าเราเติมตังเข้าไปแล้วเมื่อกี้มีเท่าไหร่ 172 บาท เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ว่าในกระเป๋าตังเรามีเท่าไหร่เอ่ย หลังจากเติมตังเข้าไปแล้ว หรือเราพูดผิด อ๋อ เมื่อกี้มี 107 บาท เหลือเป็น 127 บาท ถูกต้องแล้วค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมช่องกาก้าชาแนลนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้